เสียแต่บ่ได้เข้าเฮือน
หืม ลูกกุญแจบ่
มันเสีย นี่
ไปไหวปะ
เอาไว้อยู่เสียแล้วมันย้ายมันเสีย
เอาไว้ในรถตัว
เอามามาเสีย
มื้อนี้พากันมาหากินครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับ มาหา
คนเจอเสียไม่ได้เข้าบ้านนะ
แนวอยากแนวกิน ไต่กิเลสครับ ภาค
ใจไตจีน่า บ้านเขาเอิ้นจีน่า
คือเมืองลาวเอิ้นง่าย
โอ้ยผู้อันถือโคมให้ไปก่อนเลย
คนว่า แต่อยู่เมืองไทยกับเมืองลาวสิคือกันเฮ้ยนะ ครบเอาเลยทุกอย่าง
ตักเตน
ฮะ
ตักเตนตักเตนน้อยนี่ค่ะหมูเป็นจีน่า
แต่ว่าอยู่บ้านอยู่แถวราชสีนี่เขาใส่อันนั้นเคลียร์เอา เขาใส่การต้านเคลียร์ให้มันขึ้นมาแล้วจังไต่เอา
อืม
เขาบ่มีการต้านมันสิได้บ่
อยู่บ้านเขาตายอยู่แถวหนอง
นี่นี่มาเคลียร์มั้งดู
โอ๊ย ใครจะเอามือเขี่ยเนาะ
อืม บ่ขึ้นเลยนี่เคลียร์เลยเหรอ
เขาไปตานอยู่หน้าหน้าแห้งๆหน้าที่มันบ่มีเฟืองหั้นนะ มันสิเห็นเลยตานแถวเดิน้
โอ บ่มีว่ะ มันบ่ออกมันบ่เอา หน้ากากมันบ่เอา
ใช่ เบิ่งกระเบิ่งกระตุกเอามาใส่ตักเตน
<laughs>
เออมาใส่จะได้
ใช่ พี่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  นี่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  ป๊บเนี่ย <laughs> โชว์ผลงานครับโชว์ผลงาน เนี่ย
ได้ หนึ่งตัวแล้ว
โอ้ ยบ่ออกจากบ้านนี่บ่ฮู้เลยว่ะ
อ้าวมีมีอันนั้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
มีเครือมักแตงโม
เออนี่ล่ะนี่ล่ะถ้าบ่ได้กิริตเขาบักแตงโมเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขียนยังวะ นี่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 
ใส่
ตัวหน่อย ตัวหน่อยวะ
ไม่เนาะเดี๋ยวเนาะ
อืม มามามา น่า ได้แล้วสอง
มันคือตัวดำสนะ
เออกันนี่ละ
โอ้ย มันมันบ่แม่นตัวแดงบ่
สองตัวคือ ตัวนะ สองตัว
ได้สองตัว
ไปไปไป นี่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  นี่ อึ๊บมา
ได้
น่ะ
ตัวที่สามแล้ว
ขี้แตก
เดี๋ยวได้บอกคนไหนนะได้ยินเสียงไต่ตอนแรกเราแรกอยู่
เข้านะมัน อันนั้นเอา อืม ใช่ มันมันดีนะ
บ่เห็น โอ้ยไฟมันมีอันเดียวเนาะมันก็บ่เห็นแล้ว
ต้องเอาการต้านมาเกี่ยว แก้ให้มันออกก่อนเขาต้องยางให้มันตีอันนั้นมันก่อน กระสุนบ่ออก
ตัวที่สี่แล้ว ปาดเบิ่งเบิ่งกระป๋องบักใหญ่ๆเนอะหาก็ได้สี่ตัว
รอบที่สี่ผ่านไป
อืม
เอาเสียงขางนำบ่ ต่อไปเป็นการหาแตงโมเด้อบัดนี้
<laughs>
แตงโมถ้าเกิดมันปล่อยเหี่ยแล้วล่ะ
อืม ก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยงัวกินแล้ว อืม มันมีอยู่
มันบ่
แตงโมมันมีอยู่ อืมแต่เปลือกมัน
อืม
อืม อืมเปลือกแตงโมเต็มเลย
แล้วเขาก็หาจะดีแล้วเนาะสุกละเอียดเลย
อืม
หาสุกแล้ว
ก็สิมีอยู่ ลองเคลียร์มึงดู
เสียเบิ่งหยัง
เคลียร์มึงกี่เหรียญ
เสียบ่เสียงมาแปลงโม่ <laughs> มาแปลงโม่เขาโพกไว้เลย
อืม
ก็เขาลง
มันดังคือฝนนี่เขาเอาการตามมาเกลี่ย
อืมแล้วมันออกบ่
มันก็เลยออกอืม
แม่ทำไงเป็น อืม ที่ว่าเหตุการณ์ที่หนองนะ
อืม
การหาหนอง
น้องมาหาใช่บ่
อืม
มาเมืองแถวนี้มันแป้นเด้อ
โอ้ย เสียงห้องแวกแวกแวกอยู่
เงียบแบบ
มันจะอยู่แถวแบบ มันชุ่มๆฮะ
อืม
ดินชุ่มๆมันจะอยู่ การเขียดน้อยเขียดหน้าเขียดขาค่ำ ตุกใหญ่นี่ค่ะกลางเลยนี่ไปการกับน้องตัวน้อยๆ
อืม มาบาดนี้ครับมันต้องแผนนี่ครับบาดนี้ ใส่ง่าไม้แกงเอา คนอย่างเงี้ยนะคน นี่สองสามโตแล้วบาดนี้ อืม ใส่หมองเฟืองหนาๆอยู่ใส่บ่
มันสีมันสีดำเนาะ
อืม จิ้งหรีดมันก็สีดำเนาะอยู่บ้านต้นนั้นมันกินง่ายสีแดงๆอ่ะ
บ่
อืม
แม่อันนั้นสีง่าย
มันมีตัวมันแสบ
บ่มีนะแต่สีดำดำ ที่จะตัวสีแดงก็ที่ล้อค่ะ
อืม
คือที่ล้อ
บ่แสบนี่สีดำเนาะแสบ มีเสียงมันอยู่พี่
ใช่
นี่เสียงอยู่ตรงนี้ละ เสียงมันเต้นอยู่นี่ละ
นี่ดิดิดิ
นั่นละนั่นละ อืม
อืม
มันมีสูตรครับมันต้องมีสูตรของทุกอย่าง เงี้ยงน้ำกลนเลยเงี้ยงน้ำกลนเลย
ไม่รู้ ไม่เห็นนะ ไม่รู้
มันบ่เอาแล้วเนี่ยมันเอาเนี่ย ออก
อืม
มามือนี่มือบ่เอา
มันมันคือบ่มีอัน
อันบ่มีปีก
อืมมันคือบ่มีปีกมัน
มันบางโตก็มีปีกบางโตก็บ่มี
มันตัวน้อยบ่มันตัวอ่อนบ่
นี่ล่ะนี่ล่ะตัวอ่อนนี่ล่ะแซ่บนี่นี่
เฮ้ย
ใช่ล่ะ
ใช่
จักกะเตี้ยน เฮ้ยพี่พี่พี่ โดดมาสิเนี่ย ใช่ล่ะ เดี๋ยวรอชมผลงานครับรอชมผลงาน แจ้งไม่เดี๋ยวก่อน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปชมผลงาน เอากับเนี่ยขวด <laughs> เอาขวดตั้งโลกที่น่ะ มันสิเต็มขวดโอ้เกือบได้ครึ่งขวดนะเฮ็ดเล่นๆครับเฮ็ดเล่นๆโอ้ย
อืมเป็นบ่
เมื่อยง่วงนอน เอาใหม่นี่แกเอา แต่มันการต้านนี่ สุดยอดเลย
อืม
หูมองแล้วแล้วก็มื้อนี้มันบ่เอานำเนี่ยครับถ้ามันเอาเนี่ย มันออกดี เนาะ หาง่ายกว่าอยู่ลาวบ่
ฮะ
หาง่ายกว่าอยู่เมืองลาวบ่
อืมหายาก
หายากกว่าบ่
อยู่ลาวมันมันไปการตาม อันตามหนองสิเห็นเลย แต่ว่ามันบ่แม่นตัวสีดำมันเป็นตัวสีแดง
จีนายจีนาย
จีนายแล้วก็มันก็บ่ได้ไปการแต่จีนายเขียดแน่
อืม ตัวนี้ มันก็แม่นตัวนั้นมันอยู่ในหนอง
เขียดน้อย อืม
อันนี้มันเป็นทางโขก
การตามนา
อืม
นาซุ่มๆ
ไปเอา พอละขวดหนึ่งพอดี
ได้ขวบ
มือใหม่มาใหม่
ได้คาบหนึ่ง
เออได้อยู่เดี๋ยวเอาแมงดามาป่นใส่
<laughs>
แน่นอนอยู่
ได้หลายเติบอยู่
เอออิ่มหนึ่งอิ่มหนึ่ง ไป
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านนี่ คนเอาบ้านอยู่ผมมุมผมอยากดับไฟ ฟังเสียงก่อน
มันเสียงหยัง
ฟังเสียงหยังก็ได้
โอ้ยฉันนี่ยังบ่ร้อนอยู่
กลางทุ่ง
ให้มาหมาหอน นกเขาเอิ้นฮ้อง
<laughs>
นกเขาฮ้อง
พี่เฮ้ยบ่ลองมาทางนี้นี่วะ เฮ้ย นี่ก็มีนี่วะ
ยัง
อืม
ยัง ยังบ่เมื่อยอีก <laughs>
ไป กลับ
ไป
กลับแท้แล้ววะ